รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เราสองคนนะครับอยู่ในรายการที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมว่าการทำสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้
ครับ ใช่
และถ้าคุณทำถูกจุดถูกหลักนะครับปรับปรุงจนตัวเองเนี่ยคุณจะสามารถขายดีและทำเป็นอาชีพหลักได้เลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยการทำอาชีพออนไลน์
นะฮะ
หรือการทำคอนเทนต์ลงออนไลน์ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ความรู้ที่เรามาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย
ครับ
เราอาจจะบอกบางส่วนในมุมของเรา
โอ้จะเป็นทางลัด
แต่เป็นทางลัดที่สรุปสรุปประสบการณ์มาแชร์กัน
นะ คือเอาค่าประสบการณ์ที่เราเคยเผชิญมาก่อนเนี่ย
ครับ
มาบอกคุณแล้วคุณก็จะใช้เวลาน้อยลง
เอาไปต่อยอดได้นะครับเอาไปสามารถเอาความรู้ที่เราพูดในวันนี้
ใช่ครับ ห้า
เอ่อเราอาจจะพูดอีกอย่างคุณอาจจะไปทำอีกอย่างก็ได้นะ ไม่ผิดแต่ว่ามันทำให้เรารู้ว่าโอเค
ใช่ใช่
ประสบการณ์ตรงเนี้ย
ใช่
มันมีประโยชน์กับท่านผู้ชม ก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยครับพี่หลาม
ครับ
เราจะต้องเตรียมตัวไหมหรือว่าลุยได้เลย
โอ้โหเตรียมตัวสิ
เตรียมตัวหน่อยนะ
อ่าถึงแม้ว่าเราจะใช้วิธีไลฟ์แบบง่ายที่สุดคือคนที่มาเริ่มต้นนะผมบอกว่าใช้วิธีที่ง่ายที่สุด
ใช้
คุณไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมือถือเครื่องเดียว
ใช่ครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์ไม่มี
ขอขาตั้งหน่อยไหม
ถ้ามีขาตั้งใส่ขาตั้งถ้าไม่มีขาตั้งหาคนมาเป็นขาตั้ง
เออ
ยืนถือให้คนหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าคือจากประสบการณ์เนี่ยการยืนอย่างเงี้ย
นะฮะ
นานๆมันเมื่อยนะ
มันเมื่อยนิดนึงเขาบอกเรื่องใช้แอปพลิเคชันอะไรไหมไม่ต้อง
อืม ใน
แอปที่คุณจะไลฟ์ไปอ่ะนะคุณจะไลฟ์บน Facebook คุณก็ใช้ Facebook คุณจะไลฟ์บน
ครับ
YouTube คุณก็ไลฟ์บน YouTube
เออ แต่ใน YouTube เนี่ยอาจจะต้องบอกนิดนึง
ทำไมฮะ
ว่าก่อนที่จะไลฟ์ YouTube ได้เนี่ย เราต้องลองไลฟ์ไปก่อนครั้งแรก
อ่า
ก่อนที่จะไลฟ์จริงอ่ะ
ครับ
ครั้งแรกไปอ่ะมันจะเป็นการส่งไปบอก YouTube ว่า โอเค ฉันอยากจะไลฟ์ที่ตัว YouTube Channel นี้นะ วันแรกอ่ะมันจะยังเอ่อไลฟ์ไม่ได้ครับ
อ๋อ แล้วฮะ
มันจะรอสักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อถ้าเปิด account ใหม่ๆเลยฮะอ่า
ครั้งแรกเออเออหรือเราไม่เคยไลฟ์มาก่อนเนี่ย อยู่ดีเราจะไลฟ์เนี่ย ครั้งแรกมันจะไม่ได้ครับ
มันก็จะมีกติกาของเขาครับอย่างอย่างบางทีแบบอย่างจะเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยต้องมีร้อย
ครับผม
subscriber ก่อนถึงจะเปลี่ยนชื่อได้อะไรเงี้ยว่ากันไป
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ แต่ว่าโอเค แต่เราก็ต้องเริ่มไป
ใช่
อ่าเริ่มไลฟ์อันแรกง่ายสุด
สิ่งสำคัญในการไลฟ์คือคุณมีมือถือทุกคนมีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปจัดหาอะไรมาก
ครับ มีนะทั้ง iPhone ก็ได้ Android ก็ได้
อย่างที่สองคือสิ่งที่จะส่ง สัญญาณภาพและเสียงจากคุณไปยังบริการต่างๆได้ นั่นคืออินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตอันเนี้ยโอ้โห
อันนี้สำคัญ
สำคัญมากๆ แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเสียศูนย์
นะฮะ
เสียศูนย์
<laughs> ไลฟ์จะดีหรือไม่ดีจะรอดหรือไม่รอดภาพจะไม่ชัด
ครับ
หรือชัด
ใช่
อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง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  test speed ก่อนไหมหรือว่าทำไง
อ่า test speed กันสักนิดนึงนะฮะ
ครับผมอ่ะลองไปดูหน้าจอ
บางคนมีสี่จี บางคนมี ห้าจี ก็ว่ากันไปนะครับ
อืมครับผม
อย่างตอนนี้เราใช้ Wi-Fi อยู่นะครับในสตูดิโอเรานี้นะฮะ
ครับ อาจจะไม่ได้เร็วนักนะครับ เพราะว่าใช้เป็น สี่จี ใช้แอปที่ว่า
อ่านะฮะ
Test Speed ก็ได้นะครับ Speed Test
อ่าลองดู ครับกด test speed ดูก่อนว่าเรามีอินเทอร์เน็ตอยู่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ
อ่าครับ ครับผม
ไปเลยครับ
จะรอดไหมเนี่ย
Wish
ที่นี่จะรอดไหม มันต้องได้สักประมาณเท่าไหร่
โอ้ย ตอนนี้ หกสิบ กว่ากว่า
อ่า
เมกต่อวินาที
ถือว่าโอเคนะ
ผมว่า
สำหรับอันนี้คือดาวน์โหลดนะ
ผมว่าไม่ไม่ขี้เหร่
เฮ้ย เฮ้ย
ฟับ
กระติกดุกลุ้นหน่อยท่านผู้ชม
ขาอัพนี่อาจจะมีแผ่วช่วงนี้นิดหนึ่งนี่แต่ยังมีสปรินต์ขึ้นมานี่
อ่า <laughs> โอ้โห
เขายังมีแรงฮึดอยู่
อ่าแรงฮึดอยู่ แปลว่าอย่างเงี้ย คืออินเทอร์เน็ตอาจจะส่ายไปส่ายมานิดนึงนะ
พอได้ พอได้พอได้
อ่า ถือว่าพอใช้ได้นะ
ผมว่าให้มีดาวน์โหลดและอัปโหลดสักประมาณ ห้าสิบ เมกอันนี้ถือว่ากลางๆกำลังดี
ประมาณห้าสิบเมก ถือว่าโอเคแล้ว
เร็วกว่านี้ยิ่งดี
ครับ
น้อยกว่านี้มีเสียว
ลุ้น อ่า มีลุ้น ต้อง ต้อง ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าระหว่างไลฟ์เนี่ย เอ่อ ความเร็วอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เสถียรตลอดเวลา มันไม่ได้เท่ากันตลอด
ใช่ครับ ครับ
โดยเฉพาะการไลฟ์แล้วเดินหรือการไลฟ์แบบเคลื่อนที่เนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของความเคลื่อนไหว
อ่า
แต่มีวิธี test speed อีกอันหนึ่ง
ยังไงครับ
ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง
เอาเลยครับ
ก็คือเข้าเบราว์เซอร์แล้วพิมพ์คำว่า fast dot com ครับ
โอ้โห มา ผมเข้าสดๆเลย fast dot com นี่
ไปที่ fast dot com นะครับ f a s t fast dot com
นี่ Internet Speed Test นะ
อ่า ตัวนี้ก็จะ test ได้เหมือนกัน ก็เข้าง่ายกว่า
เฮ้ย กดเข้ามาปุ๊บไม่ต้องสั่งเลยนะ
ใช่ครับ มันวิ่งเลยครับ
เขา test เองเลยนะ
test เองเลยครับเสร็จเลยครับ
เขาไปเองเลย
fast dot com ไม่ต้องลงแอปด้วย
นี่
อ่า ในอินเทอร์เน็ตที่บ้านก็สามารถเข้าเบราว์เซอร์
fast dot com นี้เอาไว้ทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรครับพี่
เป็นเป็น Internet Speed Test ของ Netflix
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วครับเขาเอาไว้ดูว่าความเร็วในการสตรีมมิ่งเนี่ยดีแค่ไหน
อืม อ๋อเหรอฮะอืม
ซึ่งโอเค ถือว่าค่อนข้างตรงจุด เพราะเรากำลังจะใช้ stream จากเครื่องเราขึ้นไป
ครับผม
ก็ถือว่าหลักการเดียวกันนี่เห็นไหมได้ห้าสิบเมก
อืม ในประมาณ ห้าสิบ แล้วถ้าอยากจะดูว่าไอ้ตรงนี้เป็นดาวน์โหลดถูกไหมฮะ
ครับ
เรากดตรง show more info ครับ
ปั๊บเข้าไป
มันจะมี speed ตัวอัปโหลดด้วยครับ
นี่ไงอัปโหลดก็ห้าสิบสี่เมก
มี latency อ่า ถ้าห้าสิบสี่
นี่เป็นจางๆอยู่
เมกถือว่าโอเคนะ
ครับผม
อ่า เนี่ย ก็คือบางคนอาจจะไม่ได้ลงแอป Speed Test อะไร
ครับผม
ก็เข้าเบราว์เซอร์ เข้าโปรแกรม Safari หรือว่า Chrome ก็ได้
ครับ
แล้วพิมพ์คำว่า fast dot com
นี่
เราก็สามารถเช็คตัว speed อินเทอร์เน็ตแบบเบื้องต้นได้
ใช่นะครับ
เมื่อเรา test speed โอเคแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปที่แอปเอาเริ่มจาก
ครับ
Facebook ดีไหมครับพี่
เอาอะไรกันดี
Facebook ก่อนไหม
Facebook นะครับนะ
โอเค อ่า เข้าแอป Facebook
เพื่อนๆผมบน Facebook อาจจะตกใจสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า
อ่า นะครับ
ผมกำลังจะไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดู
อ่า วิธี
โดยที่ไม่ได้บอกเพื่อนๆก่อนเลย
เอ่อ ปกติไลฟ์ต้องบอกก่อนไหมพี่
ไม่บอกเหมือนกันนะ
อ้าวโถ่
ก็ไปเลยนะ แต่ว่าเขาอาจจะแปลกใจไง
เออ
ไลฟ์แล้วเจอเราไม่คุยด้วยอ่ะเราแบบว่าเรากำลังจัดรายการอยู่อ่ะ
เออ อ่าโอเค
นะฮะ
อ่ะเวลาจะกดไลฟ์ก็คือตรงรูปเอ่อคำว่าไลฟ์อะครับที่เป็นกล้องสีแดง
นี่ ใน Facebook นี่มีปุ่มอยู่แล้วเลย
อ่าครับผม
ด้านซ้ายเรานะฮะ
อ่าใช่ครับผม
กดเลย
อ่ากดเลยครับพี่
ปั้ง
ปั๊บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการอ่าจะมีภาพขึ้นมา
อ่ามีหน้าผมขึ้นมาแล้ว <laughs> อ่า
เออเห็นไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอ่อมีมีการ set to ก็คือจะไลฟ์แบบ Public ไหมห
ครับผม
รือจะไลฟ์แบบดูคนเดียว
นี่
อ่าสำหรับบางคนเนี่ยเออคิดว่าเอออยากจะไลฟ์เองก่อน
ครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับพอเราไลฟ์ด้วยกล้องหน้าเนี่ยนะฮะภาพที่ส่งมาเนี่ยเห็นไหมฮะหมายเลขมันกลับหัวนะ
ก็ได้ เออ เออ เออใช่
เขาไม่รู้ว่าโทรศัพท์เขากลับได้
ในได้เฉพาะใน iPhone ป่ะ
<laughs> ได้เฉพาะใน iPhone
อ่าคลิกตรงไหนครับพี่
นี่คุณผู้ชม
อ๋อตรงรูปเฟืองข้างล่างใช่ไหม
อ่านี่รูปเฟืองขวามือ
ขวาล่าง เออฮะ
นะฮะแล้วเครื่องมาตรงเครื่องมือนี้ครับซ้ายสุดนี่
โอเค เออ
ดูนะฮะเดี๋ยวดูเลขสี่ห้าหกผมนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวดูนะ
เออ
ป้าบเข้าให้สี่ห้าหกกลับแล้วครับ
อ๋อกดตรงนี้ใช่ไหมตรงซ้ายขวานี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋อแล้วกดจากไอ้รูปเฟืองก่อนแล้วมากด
<coughs>
flip ตรงนี้ถูกไหม
ใช่
ซ้ายขวาแค่นั้นเองตอนนี้เลขสี่ห้าหกตรงยัง
ไม่ต้องไปปริ้นเบอร์โทรกลับหัว
เอออย่างนี้ได้เลยนะครับอ่า
แต่ทำได้เฉพาะ iPhone นะ
เออแต่ใน Android
Android ทำไม่ได้นะ
ก็ไม่เข้าใจว่าตั้งนานหลายปีแล้วทำไม Android ยังแก้ไม่ได้เนาะ
เออนั่นน่ะแปลกมากเลย
เออยังสงสัยอันเนี้ยนะครับอันเนี้ยต้องทำเลยนะ
นะฮะ ใช่
เพราะว่าเบอร์โทรผิดเนี่ยคนไม่โทรมานะ
<laughs>
ไม่ทำไมคนไม่โทรมาเลยไลฟ์ตั้งนานอ่า
ใช่ใช่แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าคุณทำไลฟ์สดแล้วในบ้านคุณอาจจะแสงมืดไปหน่อย
อืม
เราเคยสอนแล้วนะวิธีจัดแสงโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟอ่ะ
อ่าใช่
ก็คือหมุนหาหมุนหา
เออใช่ใช่หมุนหา
หมุนครับว่าตรงไหนแสงมันลงหน้าคุณดีที่สุดแล้วถ้าไม่พอนะ
อืม อ่า
ในเมนูไลฟ์ของ Facebook เนี่ยเขาสามารถปรับความสว่างได้ด้วยเห็นไหม
อ่า อ่าตรงนี้ใช่ไหมกดเหรอใช้การกดเอาเออ
เนี่ยเห็นไหมแตะแตะเข้าไปเนี่ย
เออแตะเข้าไป
หนึ่งตึกสองตึกเห็นไหมสว่างมากขึ้น
เออ เออ เอออันนี้ดี
เอาสักระดับนี้กำลังดีอ่า
อ่า
ฮะระดับระดับหนึ่ง
อ่า อันนี้ใน iPhone นะครับใน iPhone โอเคครับผม
ใช่ นะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งชื่อเนาะ
อ่าอ่า อ่าตั้งชื่อได้เลยครับ
นี่ไปตั้งชื่อครับนี่ตั้งชื่อไลฟ์นะครับ
ตั้งชื่อไลฟ์ไปเลยว่า tap to add a description เนี่ยครับ
นี่ผมเลยนี่นี่ถ่ายเอ้ยกดผิดกดผิดขอโทษ
อ่า โอเคครับพิมพ์ได้เลยครับ
ถ่ายรายการอยู่
อืม รายการ
นี่ถ่ายรายการอยู่
โอเค
แค่นี้เลย
โอเคเนี่ยเพราะ
ทำให้มันเป็นปริศนาชนปริศนาธรรมมาไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนของพี่หลามจะเห็นคำว่าถ่ายรายการอยู่ แล้วก็จะมีคนมาถาม
<coughs> ครับ
โอเคเราสามารถสลับกล้องหน้ากล้องหลังได้
ได้ครับ
อ่ะแล้วกดแล้วไงต่อครับพี่
ไปเลยไหมฮะ
ไปเลย
อ่าง่ายๆไม่มีอะไร
เออครับผมปื๊ดกด
นะฮะไปแล้วครับ
start live video ได้เลย
กด starting เขาก็จะทำการ generate แล้วก็ส่งวิดีโอไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook
อ่ะตอนนี้ไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นไปแล้วครับ
อ่าตอนนี้ไลฟ์ไปแล้วครับ
นี่สัญลักษณ์ไลฟ์อยู่มุมบนนี่นี่นี่อยู่มุมบนนี่นี่อ่า
อ่าอยู่มุมบนนี่อ่าตอนนี้อยู่มุมบนนี้นะครับ
นี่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 โอ้ยยากเหลือเกิน
อ่านี่ครับ
ชี้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่าโอเคเนี่ยก็คือเริ่มไลฟ์ไปแล้วเราก็สามารถที่จะพูด
<coughs>
คุยไป
คนดูยังไม่มาคนดูยังไม่มา
อ่ายังไม่มา
รอก่อนรอก่อน
อ่านะครับเวลามีคนดูมามันจะขึ้นตัวเลขตรงตรงข้างๆคำว่าไลฟ์ครับ
ใช่ใช่ครับว้า
อ่า แล้วถ้ามีคอมเมนต์มามันก็จะมีวิ่งขึ้น
แย่จังเลย TikTok อ่ะดูดิไลฟ์ไปตั้งนานแล้วยังไม่มีคนดูเลย
อ่ามาแล้วหนึ่งคนคุณอ่า
สองคนแล้ว
อ่าอ่ามีสองคนน่ะจะมีตัวเลขบอกแล้วมีคนกดไลค์
นี่กดไลค์ข้างล่างเริ่มหลั่งไหลวะ
อ่า นี่แหละครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนไลฟ์ใหม่ๆเนี่ยไอ้พวกนี้มีมีประโยชน์มีมีกำลังใจมากนะเนี่ยคนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เพิ่มก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่ประการใดนะครับ
นะฮะ นี่ฮะ ใช่ฮะนี่นี่
ก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งแล้วก็จะมีชื่อของคนที่เข้ามาดูเรา
ใช่แล้วครับ
อ่าแล้วเขาเวลาเขากดไลค์กดอะไรก็จะขึ้นมาให้เห็น
อ่า
หรือพิมพ์ข้อความมาก็จะขึ้นมาเลยถูกไหมครับ
อ่า
อ่าอันเนี้ยก็เนี่ยคือการไลฟ์แบบนี้แหละคือกลับกล้องอย่างที่ผมบอกเบอร์โทรต้องถูกต้องนะอะไรเงี้ยกลับกลับกล้องเรียบร้อยแล้วขึ้นเบอร์คนก็จะโทรมาถูกต้องอ่า
อย่างที่บอกถ้าสมมุติคุณจะเริ่มต้นทำไลฟ์จริงๆเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้สั่งสมเวลาสั่งสมประสบการณ์ก่อน
อืม ครับผม
ว่าคุณจะต้องฝึกฝนการไลฟ์เรื่อยๆเนี่ยคุณก็ซ้อมด้วยมือถือแบบนี้ไปก่อนครับแล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งทำจำนวนครั้งไปเรื่อยๆ
ใช่ ฝึก
จำนวนคนดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีเทคนิคอย่างหนึ่ง
อืม
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนชอบใช้
คือ
คือรอให้คนเข้ามาเยอะๆก่อน
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเปิดไลฟ์มาบางทีเปิดอะไรไม่รู้เปิดเพลงแช่ไว้แล้วก็นั่งเฉยๆอย่าลืมนะครับ
ครับผม
ไลฟ์ก็คือหนึ่งคลิปวิดีโอเมื่อมันจบไลฟ์แล้ว
อ๋อใช่ใช่
ไลฟ์ก็เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเหมือนคลิปคลิปหนึ่งเหมือนความบันเทิงบันเทิงหนึ่ง
ครับผม อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคุณอย่าให้เขารอ
Dead air
การที่คุณนั่งเฉยๆตอนต้นแล้วบอกว่ารอคนดูเข้ามาก่อนเนี่ย
อืม
คุณก็ไม่ได้รอคนดูที่เขามาดูทีหลังเลย
เออถูกใช่ถูกอ่าอ่า
ใช่ไหม ได้ตอนได้ตอนได้ตอนสดแต่ไปเสียตอนหลังซึ่งตอนหลังเนี่ย
เออ อาจจะมี
คนมาดูย้อนหลังเนี่ยกี่วันกี่ปีอะ
เยอะกว่า เออใช่ขายเลย
ตลอดตลอดชีวิตอายุคลิป
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องขายเลย
เปิดมาอยากทำอะไรทำเลย
อ่า
พูดคุยทักทายพูดเลยไม่ต้องรอ
อืม
นะฮะคนเขาอยากจะซื้อคนเขาอยากจะนั่นน่ะทีหลังก็ไปเริ่มต้นกันไปคุยกันซ้ำอีกรอบก็ได้
อืม ก็ขายได้เลยเหมือนกันอ่านะครับก็อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้เวลาให้สูญเปล่า
ถูกไหมฮะ นี่นี่มีคนถามมาละสตูไหนครับพี่หลามอันนี้สตูที่สถานีโทรทัศน์
ในการไลฟ์ อ่า
ETV ครับ
ครับผมอ่าตอนนี้มีคนถามมานะครับอันนี้อ่าก็เนี่ยคือตัวอย่าง
นะ นะ ครับ
ในการไลฟ์ใน Facebook โดยใช้โทรศัพท์มือถือง่ายไหมครับ
เทคนิคเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการกลับกล้องให้ตัวเลขไม่กลับหัว
ครับผม
เรื่องแบบว่าการไม่ต้องรอช่วงต้น
ใช่ใช่
แล้วก็พูดเลยนำเสนออะไรขายเลย
ครับผมตรง
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่า dead air
ๆอย่า dead air เด็ดขาดอันนี้ต้องฝึกนะเพราะว่าบางทีเราก็หมดมุกนะถ้าเราไม่ใช่มืออาชีพในเรื่องของการพูด
ใช่ อ่า พ่อค้าแม่ค้าก็ถึงชอบนี่ไง
ยังไงครับ
พอเวลาเหนื่อยอยากพักเปิดเพลง
เออ เออ
เปิดเพลงปุ๊บเดี๋ยวตัวเองก็ไปทำอย่างอื่นได้
อ่าแล้วโดนแบนไหมเออผมสงสัยถ้าเปิดเพลงเขาไม่โดนแบนพี่
เอ่อถ้าเป็นบน Facebook เนี่ย
อ่า
มันจะมีค่ายเพลงบางค่ายเพลงที่เขาที่เขาขออนุญาตกันกับ
เขาอนุญาต
Facebook ไปแล้วคือ Facebook เขาก็ทำการบ้านเรื่องนี้
ครับผม
เขาก็ขอไปแล้วแต่อย่างพวกเพลงป๊อปเพลงที่มันฮิตมากๆเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นเป็นพวกเพลง
อ๋อ
อี ดี เอ็ม อ่ะตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อตะดึ๊ดตื้อตื้อตะดึ๊
อ่าตืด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 อ่
อะไรเงี้ยไปเถอะเปิดไปเถอะ
อันนี้ ได้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยครับอ่า
ไม่มีใครว่า นะอันนี้คือ Facebook
ใช่ครับผม
ยกตัวอย่างให้ดู
ครับผม
ครับ
อ่าเนี่ยก็ตัวอย่างก็
พี่ออสจะยกตัวอย่างอันอื่นอีกไหมฮะ
แต่ YouTube ไหมครับ
YouTube ได้อ่ะงั้นล่ำลาคนบน Facebook ก่อนนะครับสวัสด
อ่า ลำละอ่าก่อนจะลงเขาเรียกลงไลฟ์ใช่ไหม
ี
ก่อน
ลาไปก่อนแล้วนะคนดีขอลาไปก่อนแล้วก็กด
ออน ดี <laughs> โอเค
finish แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
อ่ากด finish อ่ามันจะทำการ process นะ
อาจจะวาบ
ฟับเสร็จ save
ปัจจุบันวาบพับ
นี่ไงมันจะถามว่าจะโพสต์หรือเปล่า
อ่านี่ไงโพสสิ
อ่าอันเนี้ย อ่าถ้าตอนนี้มันเป็น privacy อยู่หรือ public อ่าก็เลือก
ครับใช่
public แล้วก็โพสต์
กดโพสไป
ก็คือหลังจากไลฟ์แล้วเราก็จะยังคลิปยังอยู่
ตุ้มมาเลยเนี่ยเห็นไหมมาเลยเห็นไหม
อ่าถ้าเราไม่กดตรงนี้มันก็จะไม่อยู่ในในใน
ใช่
ไทม์ไลน์ของเราคือตัวตัวอย่างของการไลฟ์ด้วย
นี่ ครับผม
มือถือนะครับ
บน Facebook
อีกอันหนึ่งเพิ่งผมว่า
อ่าอีกสักอันหนึ่งสั้นๆ
เออหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ มาก่อน YouTube อ่ะเข้าไปที่แอป
YouTube YouTube
YouTube ครับ
พฤติกรรมของผู้คนทั้งบน Facebook และบน YouTube ก็จะแตกต่างกัน
ครับผม
และอันนี้เสี่ยงนิดนึงอาจจะไม่มีคนดู
อืม ครับผม
เพราะว่าผมไม่เคยใช้ Account นี้ในการไลฟ์เลย
โอเค นี่จะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดู
อันนี้เข้าส่วนตัวนะไม่ใช่ล้ำหน้าโชว์
ครับผม อ่ากดเครื่องหมายบวกเหมือนที่เรา
นะฮะ กดเครื่องหมายบวกครับ
อ่าตรงเครื่องหมายบวกข้างล่าง
อ่าจะมีคำว่า go live
อ่า มี go live ครับ ลองกด
นะ
go live ได้เลยครับปึ๊บ
ครับ
พอกด go live ปุ๊บ มันจะถามว่าให้ allow access แล้วก็ location ก็กดไปนะครับ
น่าโอเค ไป
เสร็จแล้วปุ๊บอ่า
มีคำถามอะไรถามไป
ตอนนี้ขึ้นมาจะใส่ title เข้าไป
อ่า
นะครับ เราก็ใส่ title เข้าไปว่าเราจะทดสอบนะครับ
ทดสอบ ทดสอบ รายการสด
อ่า แล้ว ช่องข้างล่างก็จะมีว่าจะไลฟ์แบบ Public ไหม
Public เลย
หรือจะดูคนเดียวแล้วก็จะใส่
ครับ
location หรือเปล่า
ใส่เลย
อ่า เสร็จแล้วก็คอนเทนต์นี้ไม่ได้ผลิตมาสำหรับเด็กใช่ไหมก็ no ถูกไหมครับ
ใช่แล้ว ไปเลยไปเลย
โอเคแล้วก็กด go live ได้เลยครับ
นี่ไปเลย
บอกให้ยิ้ม
สามสองหนึ่ง go
มันจะยิ้มยิ้มเพื่อทำ thumbnail
อ้าว
อ่า เมื่อกี้บอกให้ยิ้มเพื่อทำ thumbnail
อ๋อเลยฮะ
อ่า เสร็จแล้วตอนนี้มันสร้าง
<laughs>
thumbnail เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกด go live ได้เลยครับ
แล้วฮะอ้าวไม่รู้นึกว่านึกว่าจะไปแล้วเมื่อกี้นี้
อ่าครับผม โอเคครับปุ๊บ
โอ้โห
กดปุ๊บ อ่า มันก็จะทำการเอ่อกด go live ไปได้เลย
stream in portrait เลย
อ่านะครับ
แนวตั้งนี่แหละ
เนี่ย เสร็จแล้ว
ไปแล้วครับ
ก็คือก็จะมีจำนวนคนที่มากดเอ่อไลค์กับตัวคลิปเรา
ครับ
แล้วก็มีตัวจำนวนผู้คนที่มาดูเรา
อันนี้อันนี้น่าจะไม่มีช่องช่องช่องนี้ไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว
เอ่อ อ่า นี่คือการยกตัวอย่างนะครับ
น่าจะไม่มีคน
เสร็จแล้วฮะ เราก็สามารถที่จะ flip กล้องจากด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีเมนูให้ flip กล้องด้วยนะครับ
ได้ flip กล้องไปผมผม flip ไปหาพี่ออสมั่งก็ได้เอ๊
อ่า flip นี่อ่า
นี่
นะครับ
นี่อ่า
สวัสดีครับอ่านะ
นะ ครับผมนี่
เราต้องทักทายท่านผู้ชมด้วย
ครับผม
นะครับ เอ่อ ดูชุดเขียวสดดีเหมือนกันนะ
นี่นี่นะฮะ
อ่านะครับ เราก็เนี่ย เราสามารถที่จะกลับกล้องได้ เทคนิคในการกลับกล้องเนี่ย
ครับ อ่า
ผมว่ามันใช้ได้เยอะเหมือนกันนะในการไลฟ์
ใช่ ใช่
นะครับ
หลายคนเนี่ยก็ทำแบบข่าวสดอะไรเงี้ยเขาก็เดินไลฟ์กันอย่างนี้แหละ
อืม ใช่ครับ
นะฮะ
เนี่ยก็ไลฟ์ง่ายๆเหมือนกัน
ครับ
ก็ในการทำเนี่ย
เปิดมาพูดเลย
พูดเลย ลุยเลย
นำเสนอนำเสนออะไรเลยไม่ต้องรอนะครับอย่าไปรอ
ใช่ครับผม เนี่ยก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออีกอันหนึ่งเหมือนกัน
นะครับ ครับ
ที่จะไลฟ์ YouTube ก็มีคนดูได้เหมือนกัน
ขออนุญาตหยุดได้ไหมฮะไม่มีคนเลยอาย
อ่าได้เลยครับโอเคครับ อ่า นี่คือตัวอย่าง
หยุดยังไงดีวะ
เออ กดกากบาทด้านขวา
กดอยู่ตรงไหนกากบาทด้านบนนะ
เออกากบาทด้านบน
เนี่ย YouTube เนี่ยเป็นเป็นบริการที่ไม่มีปุ่ม end live
อืมฮึใช่
ให้กดปิดด้านบนแทนผมนานๆจะ
อ่าลอง
end live ทาง YouTube ทีนะงงงง
ใช่คนผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังงงกับเรื่องเออ
คนบอกหยุดยังไงดีวะ
อ่าคุณต้องการจะหยุดจริงไหม
เนี่ยกดไปแล้วยังไม่ อ่า
กด End นะครับคนที่จะไลฟ์ด้วย YouTube เนี่ยบางทีก็มีกลุ่มเฉพาะของเขาเหมือนกันนะ
ครับ
เออสามารถที่จะคือพอไลฟ์ YouTube บ่อยๆอ่ะมันการสร้างรายได้การสร้างอะไรมันก็จะก็ก็จะมาเอง
ครับ
แต่แรกๆสุดเนี่ยมันจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับมันต้องมีคนติดตามเราถึงพันคนหรือไงเนี่ย
อืม
แล้วก็มีการอัพคลิปสม่ำเสมอ
ครับ
จนเป็นเป็นที่แบบโอเคเข้าตามเกณฑ์ที่ YouTube ต้องการเนี่ยเราถึงจะสร้างรายได้
ใช่ ใช่ครับ
จากการทำคลิปตรงนั้นได้
ใช่ครับ
นะครับตามจำนวนคนดู
ใช่ครับ
อ่านี่คือตัวอย่างการทำไลฟ์ด้วยในโทรศัพท์มือถือ
อ่า
ทั้ง Facebook และ YouTube ทำได้
บางคนบางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วตอนที่พี่หลามไลฟ์สดเวลานั่งคุยกับคนดูอ่ะผ่านทางลำหน้าโชว์อ่ะ
ครับ ครับผม
พี่หลามไลฟ์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube พร้อมกันทำยังไงครับเปิดสองแอปเหรอครับแล้วกดไลฟ์สดพร้อมกันไม่ได้
เออ ก็ได้ก็ก็อาจจะคนละเครื่องไงคนละมือถือไง
อ่าวันนี้ผมใช้เครื่องเดียวเลยมุมกล้องเดียวนะครับก็คือมันจะมีเทคนิค
ก็ได้ อ่าใช้เครื่องเดียวอ่าฮะ อ่า
อันนี้คือ basic สุดที่เราจะทำไลฟ์ให้ดูก็คือกดจากแอปเลย
ถูกต้อง
จริงๆเนี่ยมี step ขั้นพื้นฐานขึ้นไปอีกหลาย step ก็คือ step สองก็คืออาจจะไลฟ์ด้วยแอปพลิเคชันตัวอื่นส่งมาอย่างนี้เพื่อเพิ่มลูกเล่น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมอ่า
อยากจะใส่ตัวหนังสือซุปเปอร์ทุกตมีภาพประกอบแทรกเข้ามา
ใส่โลโก้ อ่า
ทำยังไงอ่า
ใช่ มีอีกเยอะครับ
มีอีกเดี๋ยวคราวหน้าจะแนะนำให้ดูเราอยากจะไลฟ์ออกไปหลายๆที่พร้อมกัน
ครับผม ใช่ อืม
อ่านคอมเมนต์ยังไงเวลาไลฟ์ในที่พร้อมกันนะสมมติทั้ง Facebook และ YouTube
ครับผม
ต้องมีเครื่องหลายๆเครื่องเหรออ่านคอมเมนต์ไม่ผมอ่านรวมอยู่ในที่เดียวเลย
ไม่เครื่องเดียว ใช่หรือจะไลฟ์โดยการเชิญแขกมาอยู่ในไลฟ์ด้วยกันโดยที่อยู่คนละที่
นี่ ครับ
ก็สามารถทำได้ง่ายด้วยไม่ยากด้วย
นี่ครับ
นะครับผม
โอเค
อ่าครับ
มีหลายวิธีด้วยกันนะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนเอา basic ก่อน
อ่าครับเอาไปลองหัดเล่นหัดใช้ความสำคัญมันไม่ใช่เทคนิคครับมันเป็นที่คอนเทนต์เป็นที่เนื้อหาครับ
อ่า ครับ เดี๋ยวหลักการในการไลฟ์เดี๋ยวเราจะมาเสริมให้ในทยอย สี่ห้า ตอนนี้แหละ
ใช่ครับ
รอดูนะครับ
ครับผม
ครับผมช่วงท้ายนี้ไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราครับครบเครื่องเรื่องไอที
หากพูดถึงเรื่องของกล้อง เชื่อว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ากล้องมีหน้าที่อะไรใช้งานยังไง แต่ถ้าถามว่าความแตกต่างของกล้องนั้นสำคัญหรือไม่ เพราะถ้านำกล้องไปใช้งานผิดประเภท อาจทำให้กล้องนั้นไม่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดออกมาได้ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้การลงทุนซื้อกล้องสักครั้งหนึ่งเสียเปล่า ก็ควรที่จะรู้ว่ากล้องแต่ละประเภทนั้นเหมาะกับงานแบบไหน ใช้งานต่างกันยังไง ส่วนจะมีกล้องประเภทใดบ้างนั้นมาติดตามรับชมกันได้เลย กล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นกล้องที่เราจะพบเห็นได้มาก ซึ่งจุดเด่นของกล้องประเภทนี้ คือเป็นกล้องระบบดิจิตอลเลนส์เดียวที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ และมีสิ่งเรียกว่ากระจกสะท้อนคั่นกลางระหว่างเลนส์และเซ็นเซอร์ของกล้อง ในหน้าที่ของมันคือการสะท้อนภาพที่เราเล็งไว้ไปยังช่องมองภาพด้านบน เพื่อดูภาพจริงก่อนถ่าย ซึ่งพอเรากดชัตเตอร์ กระจกสะท้อนจะยกตัวเองขึ้น เพื่อหลบให้แสงส่องไปยังเซ็นเซอร์ เพื่อนำไปสร้างเป็นภาพต่อไป ซึ่งข้อดีของกล้องประเภทนี้ คือภาพมีความละเอียดสูง และมีอุปกรณ์เสริมให้ใช้อย่างหลากหลาย โดยที่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นั้นยังนิยมใช้ในงานภาพนิ่งต่างๆ มากกว่ากล้องประเภทอื่น และในบางครั้งก็ถูกใช้ในการถ่ายวิดีโอในกล้องรุ่นสูงๆได้อีกด้วย สำหรับจุดเด่นนั้นเหมาะกับมือใหม่หัดถ่าย ถ่ายภาพนิ่งได้ดี มีอุปกรณ์เสริมให้เลือกอย่างหลากหลาย กล้อง mirrorless เป็นกล้องที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดต่อจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ซึ่งระบบต่างๆก็ยังคงคล้ายคลึงกันแทบทุกอย่าง ยกเว้นว่ากล้อง mirrorless นั้นจะตัดสิ่งที่เรียกว่ากระจกสะท้อนออกไป แล้วใช้ระบบมองภาพผ่านหน้าจอดิจิทัลแทน ซึ่งข้อดีของการไม่มีกระจกสะท้อนนั้นทำให้ตัวกล้องมีขนาดและน้ำหนักที่เบากว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ ทำให้สามารถเพิ่มระบบใหม่ๆเข้าไปแทนที่ได้ ทำให้กล้องประเภทนี้มีลูกเล่นบางอย่างที่หลากหลายกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ อย่างเช่นระบบกันสั่นและการถ่ายวิดีโอที่ทำได้ดีกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ สำหรับจุดเด่นของกล้อง mirrorless คือถ่ายภาพนิ่งได้ดี ถ่ายวิดีโอสวย ขนาดและน้ำหนักเบากว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ นั่นเอง กล้องฟิล์ม กล้องฟิล์มเป็นกล้องที่ใช้ระบบฟิล์มในการบันทึกภาพ ซึ่งแตกต่างจากกล้องอื่นๆในปัจจุบันที่เป็นระบบดิจิทัล บันทึกภาพผ่านทางเซ็นเซอร์ ซึ่งฟิล์มที่ใช้ในกล้องประเภทนี้ ส่วนมากจะเป็นแผ่นพลาสติกบางๆ ที่เคลือบสารไวแสงเอาไว้ เมื่อกดชัตเตอร์ถ่ายรูปแล้ว แสงจากเลนส์จะตกกระทบไปบนแผ่นฟิล์มจนเกิดเป็นรูปภาพ ซึ่งฟิล์มที่ถูกถ่ายไปแล้วนั้นยังไม่สามารถนำไปใช้งานได้ทันที ต้องนำฟิล์มไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการล้างฟิล์มเสียก่อน ซึ่งจะต้องทำในสถานที่ปิด ไม่มีแสงสว่างเล็ดลอด หรือที่เรียกกันว่าห้องมืด ได้นำฟิล์มที่ถ่ายมาแช่ในสารเคมีต่างๆ ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้ภาพบนฟิล์มปรากฏออกมาชัดเจนขึ้น จนสามารถนำไปใช้งานต่อได้ โดยจุดเด่นของกล้องฟิล์มคือเหมาะสำหรับคนชอบความย้อนยุค ให้ mood และโทนที่กล้องดิจิทัลทำไม่ได้ ใช้ความชำนาญในการถ่ายพอสมควร และเหมาะต่อการเก็บสะสม กล้อง Action Cam จุดเด่นของกล้องประเภทนี้คือขนาดที่เล็กเพียงฝ่ามือ ทำให้พกพาได้ง่ายสุดๆ แถมกล้อง Action Cam หลายๆตัวยังสามารถกันกระแทก กันฝุ่น และกันน้ำลึกได้อีก ระบบภายในต่างๆ อย่างการกันสั่นและฟีเจอร์การถ่ายต่างๆ ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย เช่นการถ่ายวิดีโอ Time Lapse หรือ Slow Motion ที่เป็นฟีเจอร์หลักที่ทำให้หลายๆ คนเลือกใช้กล้อง Action Cam โดยกล้อง Action Cam นั้นสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายมาก เช่นเป็นกล้องติดหมวก กล้องติดรถยนต์เป็นต้น จุดเด่นของกล้อง Action Cam นั้นคือเล็กกระทัดรัด ขนาดเพียงฝ่ามือ แข็งแรงทนทาน กันน้ำกันฝุ่น และใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ เป็นยังไงกันบ้างกับกล้องทั้งสี่ประเภทที่ทางทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีได้หยิบยกมาฝากคุณผู้ชมกัน ซึ่งในสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ เพราะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อเลนส์กล้องกันบ้าง
หมดเวลาลงครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ อยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล นะครับ แล้วมาพูดคุยกัน หรือว่าติดตามรายการในสัปดาห์หน้า
ครับ
เพราะว่าจากนี้ไปจะเป็นเรื่องไลฟ์สนุกๆเลย
ครับ
เกี่ยวกับการไลฟ์สดทั้งหมดเลย
อ่า น่าสนุกแน่นอนครับผม
นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลยุทธ์ออนไลน์ตอนต่อไปครับ ตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราจะไปลองใช้แอปพลิเคชันชนิดอื่น ในการทำไลฟ์สดดูบ้างนะครับ เริ่มต้นจากอุปกรณ์ที่เป็น iPad แล้วลองใช้แอป Air Mix Solo ลองชมดูครับ
อยากจะทำไลฟ์เอ่ออยากจะถ่ายทอดสดโดยมีความเหนือชั้น
ครับ
มีความเจ๋งกว่าการไลฟ์โดยใช้มือถือธรรมดาทั่วๆไป
นี่ อ่าถามว่าถามว่าทำไมต้องเหนือชั้นทำไมต้องเจ๋งกว่าไลฟ์ทั่วๆไปธรรมดา
หรือ ครับผม
คือพอคุณเริ่มทำไลฟ์น่ะ
อืม
คุณจะไม่ยังตอนช่วงแรกๆคุณยังไม่มีคำถามอะไร
ใช่
นะฮะคุณก็จะไลฟ์ไปตามปกติพอสักพักหนึ่งคุณเริ่มเอ๊ะเราเราเราอยากเราอยากขึ้นภาพสินค้า
ใช่
เราอยากขึ้นเบอร์โทรศัพท์เราอยากขึ้นเลขบัญชีในการโอน
เออ เลขบัญชีนั่นแหละเออ
อ่าแล้วมันจะซื้อจะขายเราอยากจะมี information อะไรค้างไว้ตรงหน้าจอเป็นตัวหนังสือให้คนเห็น
ใช่
เราจะเริ่มมีความต้องการอะไรแบบนี้
ใช่ครับผม
อ่า
อ่านี่แหละ
ซึ่งคุณต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ละ
ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าหน้าที่ของเลนส์กล้องนั้นคือ การที่รวบรวมแสงที่ตกกระทบบนหน้าเลนส์แล้วส่งแสงพวกนั้นไปยังเซ็นเซอร์หรือแผ่นฟิล์มที่จะนำไปสร้างเป็นภาพต่อไป ซึ่งภาพที่เราถ่ายออกมาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเลนส์กล้องของเราเป็นหลัก ทั้งเรื่องของความคมชัด โฟกัสต่างๆ ระยะหน้าชัดหลังเบลอ ทั้งหมดนี้ถูกกำหนดมาจากเลนส์ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเลนส์ถึงสำคัญ และควรเลือกให้ดีก่อนซื้อ ประเภทของเลนส์เลนส์กล้องมีหลากหลายแบบ แต่ที่นิยมใช้กันที่มีให้เห็นในบรรดาผู้ใช้กล้องจำนวนมาก เช่นเลนส์ fix